รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ 2 เดือนสุดท้ายเนี่ยมีลุ้นมากๆเลยครับผม นะฮะก็จะไม่มีลุ้นได้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะก็กำลังจะย้ายอยู่ในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะฮะ ก็จังหวะที่ดาวพฤหัสนะฮะถอยหลังมานะครับก็เรียกได้ว่าพฤหัสถดถอยนะครับทำอะไรก็มีแต่เรื่องที่เรียกได้ว่ามันหนืดๆแล้วก็ไม่ค่อยก้าวหน้านะครับผนวกกับสถานการณ์ทางบ้านเมืองอะไรต่างๆ เหล่านี้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่เรียกได้ว่า ถอยหลังมากๆนะครับถอยหลังมากๆแต่ตอนนี้การถอยหลังต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันก็ใกล้จะหยุดลงแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่ประมาณวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะดาวพฤหัสก็ได้ขยับเดินหน้านะครับแล้วก็จะ เดิน นะฮะเข้าสู่ภพพันธุนะครับในวันที่ 8 พฤศจิกายน ทีนี้เนี่ยในช่วงตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนจนถึง 8 เมษายน ปีหน้าเนี่ยรวมๆระยะเวลาแล้วประมาณ 5 เดือนเนี่ยนะฮะการที่พฤหัสเนี่ยอยู่ในภพพันธุเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่ามีความส่งความเสริมอะไรกันหลาย ๆ เรื่องนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการที่จะ ทำให้เราเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์นะฮะได้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับเอาจะมองไปที่รถราอะไรต่างๆ ด้วยก็ยังพอได้นะครับนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะในจังหวะตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีการส่งเสริมกันอยู่ทีเดียว โอ้ลืมบอกไปนะครับเรื่องไพ่ทาโร่นะครับยังไงก็ขอให้ติดตามต่อด้วยนะครับจนถึงตอนท้ายเพราะว่าจะมีการพยากรณ์โดยการใช้ไพ่ทาโร่เข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ด้วยนะครับก็ติดตามกันไปนะครับทีนี้ย้อนกลับมาในส่วนของดาวนะครับก็เรียกได้ว่า พฤหัสมาตรงนี้เนี่ยอยู่นานนะครับแต่ว่าถ้าเรานับแค่ในช่วงปีเนี่ยก็เรียกได้ว่า 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้มีลุ้นทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่เสาเองก็เป็นเกษตรนะครับเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมเนี่ยเรื่องต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องราวแวดล้อมเนี่ยนะฮะมันมีความเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นเนี่ยมันก็จะสนับสนุนและส่งเสริมนะครับใครที่เล็งเกี่ยวกับการที่จะมีบ้านนะครับการขอสินเชื่อการอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ในจังหวะที่พฤหัสอยู่พันธุเนี่ยก็เชื่อได้ว่าโอกาสมันจะมีสูงมากกว่าปกติทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าท่านเล็งไว้ตั้งแต่ตอนรอบที่ดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วบางหลายคนเนี่ยนะฮะก็คงจะไปดูไป แลไป เห็นไป ชอบใจตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นอะไรเนี่ยในโครงการอะไรต่างๆ แต่ จังหวะดาวมันถอยหลังนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าก็ต้องกลับมานั่งคิดนั่งไตร่ตรองกันนะฮะติดตรงนั้นติดตรงนี้ติดตรงนู้นอะไรตรงนี้มันก็ไม่ผ่านอะไรทำนองนั้นนะฮะเรียกได้ว่าเล่นเอาท้อใจ แต่ในระหว่างที่ท้อใจหรือไม่เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าการที่ท่านเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดวงการงานเนี่ยมันเป็นดาวอาทิตย์นะฮะดังนั้นนะดาวการงานเป็นดาวอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยดาวการงานเขาก็เดินไปนะครับในจังหวะเขาเดินไป การเดินไปของดาวการงานเนี่ยมันก็จะค่อยๆทำให้เกิดการขยับไปของงาน การขยับไปของ statement <laughs> นะขยับไปของหลายๆเรื่องนะฮะที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกันอะไรต่างๆเนี่ยรายได้ก็เริ่มเข้านะฮะก็มองแล้วเนี่ยตัวเลขในความเป็นไปได้ของหลายๆสิ่งหลายอย่างอันนี้เรามองว่าดาวเดินเข้ามาในตำแหน่งที่ดีด้วยนะ ดาวอะไรต่างๆก็จะเข้ามา สู่จุดที่เรียกได้ว่าส่งเสริมกันในทางทั้งตรงและก็อ้อมดังนั้นเนี่ย สำหรับ ตัวท่านเองก็ยังมีความเป็นองค์เกณฑ์นะฮะของดาวราหูอยู่ที่ภพปัตตานีอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าคู่ค้าคู่สัญญามีโอกาสครับไปคุยใหม่ครับไปคุยใหม่มีโอกาสได้สูงทีเดียวครับผม ครับก็จะมาถึงช่วงที่มีการใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายก็จะมีการใช้ไพ่สองสำรับนะฮะเหมือนเดิมนะครับก็แถวบนก็จะเป็นสำหรับสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับส่วนแถวล่างก็จะเป็นแนวโน้มของสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่าแถวบนเนี่ยนะฮะก็ขึ้นมาใบแรกเนี่ยโอ้นะฮะเป็นควีนเหรียญเลยนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่าค่อนข้างน่าจะพอใจมากนะฮะน่าจะพอใจมากพึ่งพาตัวเองได้ตัดสินใจอะไรต่างๆได้นะครับ มีความมั่นคงนะฮะโอ้นั่งนี่บัลลังก์นี่มั่นคงมากนะฮะและตัวท่านเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีความสามารถที่จะอย่างรู้ในเรื่องราวนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำสัญชาตญาณของท่านเนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์ในการที่จะตัดสินใจทำการทำงานอะไรต่างๆแต่ มันก็มีเหตุเกิดขึ้นบ้างนะครับไอเหตุที่ว่านี่ก็เรียกได้ว่ามีคน คิดไม่ดีนะครับมีคนคิดไม่ดีมีคนคิดที่จะช่อฉนมีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งตัวท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้อง เจอประสบการณ์ตรงนี้ก็ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งจะได้ไม่โดนมากนะฮะไม่โดนมากนะครับผมแต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วครับยังจะมากจะน้อยก็คงจะต้องพอโดนบ้างนะครับแต่ถึงจะโดนอย่างไรก็ดีเนี่ยโดยรวมๆแล้วเนี่ย ก็ตัวท่านก็ยังถือว่ามีมากอยู่นะฮะมีมากอยู่เรียกได้ว่าหัวท้ายเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะหัวเปิดด้วยราชินีเหรียญนะฮะปิดท้ายด้วยไพ่9เหรียญนะฮะเรียกได้ว่า ก็ อย่างว่านะครับการงานเป็นดาวอาทิตย์นะฮะโอกาสก็ยังมีมากกว่าคนอื่นนะครับเนาะอาทิตย์ไม่เคยเดินผิดพลาดนะครับเดินตรงสม่ำเสมอดังนั้นเนี่ยท่านจึงพอเหลือทุนรอนมาให้ ดำเนินงานต่อไปนะครับก็ในภาวะสถานการณ์แนวโน้มในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นว่าไปแรกได้ชอร์ตนะครับดังนั้นเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านคิดจะทำต่อนะฮะมุ่งหน้าไปได้เลยครับนะมุ่งหน้าไปได้เลยไพ่ใบนี้มานี่เรียกได้ว่าโอเคเลยนะฮะก็เรียกได้ว่า go เดินหน้าต่อไปได้ตามนั้นเลยนะครับก็จะได้ภาพ ราชินีไม้เท้าตามมานะครับ เป็นคนมีความสามารถนะครับเป็นคนมีความสามารถแล้วก็ความสามารถความแน่นหนามั่นคงในเรื่องของความคิดอ่านการไตร่ตรองอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เรียกได้ว่าดีใช้ได้ นะดีใช้ได้เป็นไพ่ ที่ดีนะฮะมองแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าตะลุยไปข้างหน้าพร้อมกับ ความสามารถแล้วก็โอกาสจินตนาการอะไรต่างๆนี่เรียกว่ามีครบนะครับก็ไพ่ Judgment ก็ออกมานะครับก็เรียกได้ว่า มีการประกาศผลกันเลยทีเดียวนะครับก็ว่า <laughs> มันเรียกได้ว่า เป็นบวกนะในเชิงนี้เป็นบวกนะฮะเป็นเชิงนี้เป็นบวกก็คือสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยก็จะได้รับการ นะฮะประกาศนะครับได้รับการตัดสินนะครับเป็นเรื่องน่าแซ่ซ้องยินดีนะครับแต่แน่นอนก็มี การใช้การจ่ายอะไรไปบ้างนะครับแต่เนี้ยมันตอนจบเนี่ย ท่านยังก็ได้ไพ่9ดาบอยู่นะครับแสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่จริงอยู่นะฮะการแสดงออกภายนอกเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ความวิตกกังวลภายในมันก็จะเป็นส่วนที่เรียกได้ว่าดำเนินหรือควบคู่กันไปกับการทำสิ่งต่างๆการมีชีวิตอยู่เสมอคนเรามันจะมี2ด้านนะด้านที่เราแสดงออกต่อผู้คนนะครับแน่นอนต้องแข็งแกร่งต้องอะไรต่างๆแต่คือเวลาเราทำอะไรเยอะๆทำอะไรมากๆบางทีเราก็รู้สึกว่า เราเหมือนไม่มีใครช่วยเราเหมือนต้องทำอยู่ลำพังอะไรทำนองนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วหลายๆครั้งผมมองได้เลยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนั้นคือมันทำให้อดคิดไม่ได้ว่า จะไม่มีใครมาช่วยแบ่งเบาหรออะไรทำนองนี้นะครับก็ต้องพยายามค่อยๆจัดการกับความรู้สึกส่วนนี้จริงๆไอ้การเลิกคิดมันเลิกยากนะครับเพราะว่าคนเรามันทำอยู่อะไรอยู่ก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็ต้องค่อยๆจัดการกับความคิดส่วนนี้ให้ได้ครับ ครับก็ถึงเวลาที่จะได้มีโอกาสนะครับเลือกเสี่ยงทายไพ่นะครับก็จะมีไพ่อยู่3กองโอ้เดือนนี้มี3กองเลยนะครับจะเลือกเพียงกองเดียวก็ได้หรือจะเลือก2กองก็ได้แต่อย่าเลือก3กองนะครับ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ใช่การเสี่ยงทายนะครับก็เลือกนะฮะเลือกกองใดกองหนึ่งหรือเลือก2กองก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่นะฮะเสี่ยงทายเปิดผลให้นะครับแล้วก็จะเฉลยผลต่อให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เลือกมานะครับจะเลือกกองเดียวหรือ2กองก็ได้แล้วก็เลือก2กองนี่ก็คือเอาผลที่รับที่ได้เนี่ยมา merge กันนะฮะมารวมกันนั่นเองนะตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือสุดนะท่านได้ไพ่จักรพรรดินีนะครับ Empress นะครับก็เรียกได้ว่าความแน่นหนามั่นคงของทางเลือกนะโอ้ด้วยฮะ แสงดาวเป็นประกายนะครับท่านโอ้โหแน่นหนานะฮะอะไรที่ท่านเลือกไว้เนี่ยยังถือว่าใช้ได้นะครับมั่นคงนะครับเรียกได้ว่าทางเลือกที่นั่นมาดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลเห็นไหมความกังวลของท่านที่ปรากฏในไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไปเถอะให้ค่อยๆจัดการมันเถอะครับค่อยๆทำให้มันเหลือน้อยลงนะครับกังวลแต่น้อยนะครับกังวลแต่น้อยนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่ามันจะไม่ดีนะผลลัพธ์นี่เรียกได้ว่ามาดี มาเต็มจริงๆนะครับมาดีมาเต็มจริงๆนะครับส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือสุดนะท่านได้ไพ่2ไม้เท้าอันนี้ก็เรียกได้ว่าความสำเร็จก็มีมารออยู่แต่แหมอย่างว่าครับไม่ทันใจ <laughs> นะไพ่2ไม้เท้านี่จริงๆนะมามันความรู้สึกมันเหมือนกับว่าไอ้เรื่องที่ตั้งใจรอเรื่องอะไรที่มันมายังมาไม่ทันใจเนี่ยมองเห็นเรือไหมอยู่ไกลๆยังไม่เข้าท่าเลยอะไรทำนองเนี้ยก็ มันกำลังมาครับมันกำลังมาสิ่งที่ทำบางอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องที่ประสบความสำเร็จในระยะสั้นและก็เรื่องที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับก็เรือยังมีมาใกล้มาไกลนะครับดังนั้นเนี่ย มาแน่ครับมาแน่นะฮะดังนั้นเนี่ยอะไรที่ท่านมองไว้ไม่พลาดหรอกครับไม่พลาด ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางท่านได้ไพ่8ถ้วย8ถ้วยเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับถ้วยมันไม่ได้ล้มนะฮะแต่ตัวท่านเนี่ยเรียกได้ว่าอยากจะเปลี่ยนใจนะฮะอยากจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนทาง ไม่อยากทำแล้วคือมันหมดใจนะฮะ หมดความสนใจไม่ใช่หมดใจแบบนั้นอาจจะหมดความสนใจหรือว่าอยากจะเปลี่ยนไปทำอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมักจะได้ทำอะไรที่เรียกได้ว่าซ้ำๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา มันเป็น nature ของตัวท่านเลยนะครับดังนั้นเนี่ย การที่ท่านจะเปลี่ยนไปทำอะไรเนี่ยสุดท้ายท่านก็ต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่ดีนะครับหรือไปแก้ปัญหาหรือไปทำอะไรที่มันเป็นปัญหาใหม่ๆเพราะว่าชีวิตท่านเนี่ย ก็จะเรียกได้ว่าไม่ มันต้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนมันถึงจะได้รับผลตอบแทนนะครับ ก็ยังไงก็ทุกใบเนี่ยก็ถือว่าจัดไว้ใช้ได้แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกเสียแล้วมากกว่านะครับว่าจะจัดการกับตัวเองได้อย่างไรนะครับก็ล้วนแล้วแต่ดีนะครับล้วนแล้วแต่ดีจริงๆ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ